สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับในรายการช่อง Benz Night miss you มีสาระและบันเทิง เนื่องจากวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำคลิปไปหลายวัน หลายอาทิตย์ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆหน่อย เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไร แขกรับเชิญก็ไม่มีมาการมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องผี เพราะว่าทำไปปล่อย EP ก็อาจจะเงียบไปสักหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องเร็วๆนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปใหม่นะครับ ก็ในวันนี้นะครับในเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลย วันนี้ก็คือเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ผมก็จะมา ViDEO CALL คุยกับแม่นะครับ ในแบบ distancing ในเนื่องจากว่าในตอนนี้สถานการณ์โควิดอยู่ไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ไปหาแม่ได้นะครับ ต้องโทรผ่าน ViDEO CALL แค่นั้น วันนี้ก็เลยเป็นวันที่พิเศษนะครับ ในวันนี้ เราโทรหาแม่กันเลยดีกว่านะครับ
A few minutes later.
รอก่อนนะครับ แม่ผมอาจจะยังไม่รับสาย ฮัลโหลแม่ วันนี้
เออว่าไง
วันนี้เป็นวันแม่นะ วันนี้ผมก็เลยมาทำถ่ายคลิปทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับวันแม่ ผมอัดหน้าจออยู่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อเหรอลูก
ครับ
อืมว่าไงอ่ะ
ทักทายคนดูหน่อยแม่
ทักทายยังไงแม่มาธุระอ่าโอเคเดี๋ยว
เนื่องจากในวันนี้แม่เพิ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ
อืม
วันนี้ผมก็อยาก
เออ
มาอวยพรแม่อยากมาขอขมาแม่อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมาเนื่องจากว่าลูกไม่ได้ทำคลิปถ่ายคลิปหลายวันแล้ว
อ๋อ อืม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 ครับ ว่าไป
วัน ที่ลูกเคยทำผิดกับแม่
อือฮึ
ลูกต้องขอโทษด้วยเพราะว่า ลูกอ่ะ อาจจะ เพราะว่ามันก็มีความคิดเป็นของตัวเองอาจจะเป็นบางครั้งมันอาจจะ อารมณ์ชั่ววูบไปมั่ง แต่ว่ามันก็ ลูกอ่ะ ก็อยากขอโทษ ว่าลูกอ่ะ บางครั้งอ่ะลูกอาจจะปากเสีย แล้วลูกอ่ะ ไม่ได้ตั้งสติ ลูกอาจจะสติแตก ผมต้องบอกกับคนดูก่อนนะครับว่านี้ เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ย เคยทำอะไร กับแม่ผิด มั่งในบางเรื่อง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ดีใช่ไหมแม่
มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีหรอกนะลูก แต่ที่แม่บอกแม่เตือนน่ะแม่อยากให้ลูกได้ดี คืออยากให้ลูกเชื่อฟัง แต่เบ้นก็เป็นเด็กดีอยู่แล้วเข้าใจไหม
ครับ
น่ะเป็นเด็กดีเป็นที่รักของพ่อแม่อยู่แล้วเบ้นขยันเรียน คือเบ้น คือเบ้นเสียอย่างเดียวคือเบ้นเอาแต่ใจไง เบ้นไม่ค่อยฟังพ่อแม่เท่าไหร่ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกลูกก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเบ้นเพิ่งจะออกจากบ้านไปอยู่หอพัก การเรียนของเบ้นก็ดีแม่ก็ ทำงานส่งเบ้นเรียนตอนเนี้ยมันก็เป็นช่วงโควิด
ครับ
แล้วมันก็ไม่ค่อยมีโอ ก็อย่างที่บอกว่า ให้เบ้นค่อยๆอย่างหนึ่งเราต้องรู้จักใช้เงินลูกช่วงเนี้ยเข้าใจไหม อะไรที่เราประหยัดได้เราก็สมควรประหยัดไปก่อน
ครับ
อะไร ที่เราสมควรที่ต้องซื้อเราก็ต้องซื้อ พ่อก็ทำงานหนัก เหมางานบางทีก็ส่งงานไม่ได้ เพราะพ่อเขาบอก
ใช่ใช่แต่บางครั้งนะ ลูกต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าลูกน่ะ อาจจะ บางครั้งอาจจะอารมณ์เสียไปชั่ววูบเพราะว่า บางครั้งมันก็โตแล้วมันก็มีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับแม่เข้าใจ เบ้นมีความคิดเป็นของตัวเองแต่เบ้นอย่าเพิ่งเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เบ้นต้องฟังคนรอบข้างตัวเองด้วย เบ้นต้องเอาความคิดของคนอื่นไป ใส่ใจด้วย ตามหลักความจริงความคิดของตัวเองอ่ะ ถ้าเราคิดเยอะไปมากไปอ่ะมันก็อาจจะฆ่าตัวเองได้ก็ได้นะลูก
ครับ
แต่สิ่งที่พ่อกับแม่บอกนั่นแหละคือความรักและความหวังดีของพ่อแม่ทุกคน ทุกคนบนโลกใบนี้ลูกคือที่หนึ่งในดวงใจ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงพ่อแม่ก็รัก ถึงกาจะพูดจะบ่น จะว่าไปแบบนั้นแต่ก็ไม่เคยทิ้งลูก เหมือนแม่นี่แหละ
ครับ
ถึงแม่ไม่มีแม่ก็ต้องหาให้ จนกว่าลูกแม่จะเรียนจบ แม่ถึงบอกว่าให้เบ้นช่วยกันประหยัด อดออม อันไหนจำเป็นเราก็ซื้ออันไหนไม่จำเป็นเราก็ประหยัดเบนก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยโอเคไหม
ครับ เดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนว่าตอนลูกกับเด็กๆอ่ะ ลูกอะเป็นไงมั่งเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่า เบนซ์เนี่ยลูกคนเนี้ยว่า ตอนเด็กๆอ่ะลูก เกเรหรือซนหรืออะไรไหมหรือ
ไม่เบ้นไม่ได้เกเร
เป็นยังไง
แต่เบ้นเกิดมาเบ้นก็ผิดปกติ มาตั้งแต่ทีแรกแล้ว เบ้น ผิดปกติตรงที่ว่า แม่รู้ตอนเบ้นอายุได้แค่4 เดือน
ครับ
เบ้นไม่พัฒนาแขนไม่แขนข้างซ้าย ไม่กระดิก แม่ก็เลยต้องพาไปหาหมอ รักษาเบ้น เบ้นผ่าตัดมาแล้วทั้งหมด4 ครั้ง ครั้งแรกผ่าที่หัวสมอง ที่หัว ผ่าออกมาว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
ครับ
หมอก็บอกว่าเบ้นเป็นเนื้อดีไม่สมควร ตัดออกถ้าตัดออกเบ้นอาจจะเป็นเจ้าชายนิทรา แม่ก็เลยไม่ต้องให้เขาตัด7 ปีเบ้นยังเดินไม่ได้เลย เบ้นมาเดินได้เอาตอนที่พี่แม็กกับพี่วา สอนเดิน มีแรงผลักดัน ชวนให้เบ้นเดิน เบ้นก็เดินได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาได้อายุ7 ปี แล้วเบ้นก็เป็นเด็กดี คือหนึ่ง เป็นตั้งใจเรียนหนังสืออันนี้เป็นที่หนึ่ง เป็นที่สอง ก็คือ เป็นรักพ่อรักแม่โอเค แม่เข้าใจ ข้อเสียของเบ้นก็มีคือหนึ่ง เบ้นเอาแต่ใจ อะไรนิดอะไรหน่อยเบ้นก็ไปโพสต์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะลูก ไม่สมควรโพสต์ให้คนอื่นเขา คิดว่าพ่อแม่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่ เนี่ยเบนข้อเสียเบนก็มีแค่ตรงนี้แหละ นอกนั้นน่ะเบนดีหมดทุกอย่าง แล้วการพูด ก็ขอให้เบนพูดเพราะๆ
แต่ต้อง
แม่ขอแค่
แต่ต้องบอกก่อนว่า บอกท่านผู้ชมดูทั้งบ้านก่อนว่า อาจจะผมอาจจะทำแบบนี้แต่ว่าอันนี้ก็ให้เป็นแค่ เยี่ยงอย่างแค่กับคนดูแค่นั้นนะ คนดูอาจไม่ต้องแบบว่าคิดแบบว่าทำอะไรตามแบบนี้ถ้าตัวเองคิดกำลังท้อกำลังอะไรอยู่เพราะว่า ตัวเองทุกคนนะมันก็อาจจะ มีปัญหาบางเรื่องชีวิตเกี่ยวกับตัวเองบางทีอาจจะเครียดหนัก บางทีอาจจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยสบายใจ อะไรแบบบางเรื่องอะไรแบบนั้น
ครับ ทุกคนน่ะมีความคิดเป็นของตัวเองก็ถูกแล้ว แต่ถ้าความคิดของตัวเองถ้าเราคิดไปในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีแต่ถ้าเราคิดทางที่ดีมันก็ดีแล้วเราต้องเอา การคิดของคนอื่นมาใส่ใจตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าคิดว่าเราจะพูดอะไรไปเราก็พูดไปตามที่เราคิด มันไม่ใช่ ก็คือหมายความว่าก่อนเราจะพูดอะไรออกไปขอให้คิดก่อนคิดก่อนพูด คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วมาคิดทีหลังแล้วมานั่งเสียใจ มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ดี แม่อยากสอนแบบนี้ ให้ไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่จะทำ
อืม
ครับ
ครับ แล้ว อยากบอกคุณดูกับทางบ้านยังไงมั่งแม่ว่า ควร ไม่ทำอะไรยังไงถ้า เกิดว่ามีคนอย่างคนอื่นน่ะ
ก็อยากจะบอกว่า
ชอบ แบบว่าบางครั้งอาจจะอารมณ์ชั่ววูบแต่ว่า บางครั้งเขาอาจจะ โกรธแม่อะไรแม่มั่งเขาต้องแบบว่าทำตัวยังไงอะแม่
แม่ก็อยากจะบอกกับเด็กทุกคนเนาะ
ครับ
ว่า หนึ่งการที่แม่ หรือพ่อ พูดบ่นว่า นั่นก็คือพ่อแม่รัก ไม่อยากให้ลูกเดินทางไปในทางที่ผิด การอบรมสั่งสอนลูกไปในทางที่ดีแล้วก็อยากให้ลูกทำตาม และลูกทุกคนบางครั้งก็อย่าเอาแต่ใจ ให้เอาคำสอนของพ่อแม่เอาเก็บไปคิดไปใส่ใจด้วย
อ่า
เข้าใจไหมลูก
ครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆที่ผมได้มาคุยผ่านวิดีโอ Distancing กับแม่ซึ่ง ในปีนี้มันก็คงไม่ได้ไป ไหนหรอกเพราะว่าอาจจะข้ามต่างจังหวัดอาจจะข้ามไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าคิดถึงแม่ก็วิดีโอแบบว่าคอลไปหาท่านก็ได้เผื่อท่านน่ะจะคิดถึงแล้วก็ เผื่อท่านน่ะอาจจะ อยากคุยกับลูกอยากปฏิสัมพันธ์กับลูกว่าลูกเป็นไงมั่งสบายดีไหมอะไรไหม
แม่ก็อยากจะฝากคนดูเนาะเรื่องเบนซ์น่ะ แม่ก็อยากจะอวยพรให้ลูก ประสบความสำเร็จ สมหวังที่เบนซ์ตั้งใจ ให้คนดูใน YouTube เยอะๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ให้เบนซ์สมหวัง เบนซ์จะได้มีอาชีพเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงพิการที่เบนซ์เป็นอยู่ ช่วยสนับสนุนกับเด็กคนนี้ เบนซ์ คนที่ไม่เคยย่อท้ออย่างเบนซ์แม่คิดว่าเบนซ์ต้องประสบผลสำเร็จลูก
ครับ
ขอให้ลูกสมหวังและสำเร็จ ตามที่ลูกหวังไว้นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ แม่รักลูกครับ
ครับต้องขอบคุณแม่ด้วยครับเพราะว่า ก็ อย่างน้อยๆก็ ViDEO CALL โทรหาท่านมั่งก็ยังดี ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับในแบบว่าคลิปนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณแม่ด้วยนะครับที่ ให้อัดหน้าบันทึกหน้าจอแล้วก็ เอาลง YouTube นะครับ ถ้าเป็นไงก็เดี๋ยว เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับก็ในวันเสาร์นี้เดี๋ยวจะมากลับทำคลิป วิดีโอการแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องผี EP 2 นะครับ โอเคแม่เดี๋ยว แค่นี้นะครับ
ครับครับ
เมื่อกี้นี้ก็อาจจะ ซึ้งใจไปนิดนึงนะ ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับในวันเสาร์ ใกล้ถึงนี้นะครับผมก็จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งเนื่องจากที่ผมเนี่ย ต่างกันก็ต่างหายไปนาน ผมก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอตั้งหลายวัน ตั้งหลายอาทิตย์นะครับเพราะอีกอย่าง บางครั้งผมอาจจะยุ่งกับเรื่องเรียนการเรียนออนไลน์ เพราะตอนนี้ก็อยู่หอพักนะครับ ก็ในวันเสาร์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแขกรับเชิญที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องผีนั้นจะเป็นใครเวลา 3 ทุ่มนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นชื่อแบบว่ารายการใหม่นิดนึง แต่ว่าก็คงเป็นรายการเดิมนะครับ แต่จะเป็นรายการแบบว่า เมาแชร์ประสบการณ์เรื่องผีนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากแชร์ประสบการณ์เรื่องผีก็สามารถเม้นไว้ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
Okay.
ก็ อย่าลืมพิมพ์ชื่อหัวข้อและก็ Facebook เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปครับ ถ้าหัวข้อของใครที่แบบว่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งครับ ก็ถ้าหาก ทุกท่านรักกันชอบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับนี้ หมาซาตี หมาซื่อฟัด ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ปุ๊บ